มาดพี่น้อง
อยากกิน
ลูกชายหลาเพิ่นมาหา
บ่ฮู้เนาะ
คือเป็นจังซี่
เอา
กลับมาซบอกพ่อแล้ว
ฮอตดี้อยู่กับพ่อกี่ปีครับ
แปดครับผม
แปดปีเหรอ
แปดปี
แล้วเขาเป็นบุคคลที่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
คือ
คือเขาจะเป็นคน โลกส่วนตัวของเขาเขาจะไม่ยุ่งกับใคร เขาจะไม่ทะเลาะกับใครเวลาเขาคนทะเลาะกันเวลาคนพูดให้กันแรงๆเขาจะเดินหนี
อืม อืม
เขาจะไม่ชอบความที่แบบว่า
อ๋อ วุ่นวาย
ว่าให้กันด่ากัน
อืม
และเขาก็จะไม่มีคำที่ กี่ปีนะอยู่กับพ่อ
แปด
แปด
แปดปี นะครับสิบอดีมีคำตำหนิฮอตดี้ทวีศักดิ์แม้แต่คำเดียว
อืม
บุคคลคนนี้ก็จะเป็น สุดยอดของศิลปิน
คือคือที่
ครับ
โอ้ฝนตก
ว่า พระเอกนิสัยดีนี่ก็แม่นอีหลีเนาะ
ถูกต้อง
อืมผู้ใด
อันนี้คือแน่นอน
ผู้ใดตั้งให้บัดนี้พระเอกนิสัยดี
ไป ไปผุ่นเขาเจ้าเอิ่น
อ๋อกะสิกะสิแม่นอีหลีเนาะ
ย้อนว่าย้อน ย้อนว่าเป็นจังซี่
อยู่นี่กับว่าในไสดี
อืม
ครับ
ครับ
มาพี่น้องครับนี่
มากไปพอ
อ่านเขาซ้อมรำเรื่องตสิอยู่
พระเอกนิสัยดีฮอดดี้ทวี
โอ้น้องมาทันตื่น
ในบ้าน ครับนั่นตื่น
ผู้ใด
พี่มาร์คมาร์ค
อืม
ทบทักหาพี่มาร์กหน่อยว่าพี่ฮอตมาแล้ว
ต้องหับคำแพงลูกไส้
อืม
หล่ามายามบ้านเก่า
ฮอตดี้ไม่ได้มากี่กี่ กี่ปีแล้วนี่
ถามว่าฮอตมาบ่ฮอตมาอยู่ในคำม่วงแต่ว่าพ่อบ่อยู่พ่อออกงาน
อ๋อ
ก็มาวันนั้นก็มามาที่รวมกัน
เลยบ่พ้อกัน มื้อนั้นก็มา มื้อมาถ่ายไลฟ์สด
รวมพล
อ๋
อืมไลฟ์สด
ก็มาครับ
อ่า
แปดปีก็ซ้ำบ้านเจ้าของแล้วเนาะครับ
อ
ครับ
โอ้ย
บ้านฮอตดี้อยู่นี่ใกล้ๆนี่
ครับ
ใกล้ๆครับบ้านเกิดก็อยู่ใกล้
เนี่ย
ปากทาง
ปากทางสร้างเซียวนี่
หม่องหมู่เจ้าเลี้ยวมา
โอ้ที่บ้าน
สามแยก
บ้านบ้านที่ไปอยู่นี่คือบ้านยุ้ยใช่ไหมน่ะ
แมน
แม่นครับ
อ๋
ครับ
แฟ
อ
บ้านฮอตสีอยู่นี่
บ้านอยู่ใกล้ๆ
ฮอตก็เรียนหนังสืออยู่นี่
ครับอันนี้คือผมเสียเจ้าเบิ่ง
โอ้ที่ว่าเออเอาคือมาคือมันมาเรียนไก่แถวเฮาอะอ๋อ
เพิ่นว่าเรียนไกลเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าฮอดอยู่นี่ไง
<laughs> เรียนอยู่บ่ เพิ่นเรียนอยู่บ้านเพิ่
อืม
บ้านนั่นแหละที่บ้านโรงเรียนนั่นบ่
น
ครับแถวๆนั่นล่ะครับ
ครับ เพิ่นสิเป็นนักร้องก๊อตนะครับเพิ่นสิเป็นนักร้องโรงเรียน
ครับ
โอ้
ครับลองลอง
ครับ
ก๊อดพุ่นน่ะ
ลองลอง
อาจอยากถามมาเนี่ย
สไตล์นั่น
เป็นเงาเสียงของก๊อต
พ่ออยากอยาก ใช่ก๊อตจักรพันธ์
ครับ
มาเนี่ยเพิ่นเนี่ยสิมีอหย่างที่แบบว่าเฮ็ดให้พ่อคิดถึงอยู่ตลอด
อ่า
อ่า
เวลาเขาทำงานเวลาเขามีปัญหาเขาจะวิ่งมาหา
ครับ
เขาเขาสิเป็นแบบว่า สิว่าลูกกับบ่แม่น
อืม
อืม
บ่แม่นลูกแต่ว่ามันจะมีช่วงเป็นบางครั้งที่เขาจะแล่นมาหาเลยพ่อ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 มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อ่า อ๋อ
รู้บ่อยากรู้บ่ว่าอหย่างมา
อีหยังมานมาอีกแล้ว
เขาจะเป็นคนหัวใจเขาเต้นแรง
อืม
อ๋อ
นานๆที่มันจะเต้นแบบเต้นตุบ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 เอา
อ่าอ่า
โอ้
พ่อมันเต้นอีกแล้วเขาบอกว่าให้ไปตรวจโรคกลับไปตรวจ
โอ้คือ คือ
ชีพจร
ว่าไม่มี
คือ
เต้น
อะไร
มัน
เร็ว
คือ
ตรวจ
อะไรอย่างเงี้ย
คือบอกว่ามันมาอีกแล้วคือหัวใจเต้นแรงอ๋
เช้าๆนี่แหละ
เออ
เป็นเป็น
อ
แต่น้อยมัน
เวลาไหน
เปลี่ยนเวลาได้ครับ
มัน
แล้วแต่อยากเปลี่ยน
มันแล้วแต่อยากเป็นแหม
เวลาตื่นเต้นหรือเปล่าหรือ
อ๋อ
ยาม
บ่
ว่าเจอ
เขาตื่น
นี่นี่
คน
เต้น
บ่บ่ได้เกี่ยว
ยามตกใจ
เป็น panic หรือเปล่านี่
บ่
อืม
บ่ได้เกี่ยวกับ
ต้องถามคุณหมอนะนี่เนาะ
อืม
กับอันนั้นเวลาไปหาหมอมันบ่เต้นแหม
เออ
บ่เต้น
มันมัน
อ๋อ
มันก็ธรรมดา
เป็นบาดบาดเป็น
ไปวัดหมอเขาว่าบ่มีหยัง
นานๆเป็นทีแล้วว่า
ก็นานๆเป็นที่ครับมันแล้วแต่มันสิเป็นเลย
อืม เป็นโดนบ่บัดนี้
เขาพอคือจำได้
อุ้ย
ก็จำได้ตัวเนาะเรียนมาหาพ่อพ่อพ่อเต้นอีกแล้วพ่อเพิ่นญาติพ่อบ่เสือ
แต่แต่ แต่ละรอบเนี่ยเป็น เป็นนานไหม
บ่เป็นแค่คราวเดียวประมาณตึบตึบตึบอยุ่นประมาณนาที
แป๊บเดียว
แต่เป็นแห้งเด้มันเต้นแห้งบักครั้งเลย
เต้นแฮงเด้
ว่ามันสิหลุดออกมาพุ่นน่ะ
ตุบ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 อ๋อ
นั่นลูกเนาะ
ตึบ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 
อันตรายไหมแบบนี้คุณหมอ
อันตรายเพราะ
ตึบ
เต้นมา
อันตราย
ว่ามีโอกาสที่จะ
ทุกมื้อ
บ่บ่ค่อยเป็นแล้ว
ทำให้
หัวใจล้มเหลวบ่
เราหัวใจล้มเหลวได้
โอ
นั่นล่ะ
นะ
ย่าน้จังซั่นล่ะ
แล้วทุกวันนี้เป็นไหม
บ่ทุกมื้อก็บ่ค่อยเป็น
อ๋อเพราะว่าเอาเมียแล้วก็เลยบ่เป็น
เอาเมีย
อ้
อ้าว
แล้วเลย
าว
เกี่ยวกับเอาเมียอยู่แม่นบ่
ถูกมันมันเป็น
ผมตั้งแต่ออกเมียด้วยล่ะยังเป็นบ่าวอยู่เออ
เอาบอก อ๋อเป็นบาว
บ่าวบ่าวซ้ำหน่อย
เอาสักหน่อยอยู่ อ่าย่านเพราะว่าแต่ของของเฒ่าพอผมเฒ่าแล้วเฒ่าจังได๋ยังคือเก่าอยู่
ไอ้น้องเพชรตัวนี้
เออ ตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ก็ยังคือเก่าอยู่ฮอดดี
สุดยอดอีหลี
คือเก่า
พระวิสาร
แต่แต่ฮอตดี้อยู่นั่นก็เป็นคนสบายๆของเขานะเขาไม่
หรอ
เราเป็นคน
วุ่นวายกับใครนะ
แม่นเราเป็นคนจังซี่
เงียบๆสบายๆ
ครับอันนี้ก็เล่า
สมสมฉายาของเขาเลยพระเอกนิสัยดี
ครับ
แม่น
น่ะ
ยอมเลยเนี่ย
ดีอีหลีเอ้าดีอีหลีว่า เป๊ะตรงเวลาเป๊ะก่อนก่อนก่อนขึ้นฉากเขาจะมารอประมาณสามสี่เพลงก็จะมายืนรอ
แน่นอน แน่นอน
บอแมนว่าอ่าพระเอกพลคนอันดนตรีขึ้นแล้วยังใส่หัวแลนอยู่แต่อ่าแต่ฮอตดี้ไม่ครับฮอตดี้
แล่นเมื่อยเด้อนั่น
ลูกพ่อยายวีจะเป็นแบบนั้นทุกคนเพราะว่าผมสอนแบบนั้น
จะยืนรอ อืม ถึกฝึกมาดี
ฝึกมาแบบนั้นเพราะว่าพวกคุณจะไปรอแบบว่าเออฮอดเพลงเจ้าของเราจะก็แล่นขึ้นบ่แม่น
ครับ ใช่
ต้องสแตนบาย
ต้อง standby
อืม อ๋อ
เวลาคนที่อยู่หน้าเวทีเขาร้องเพลงเสร็จเขาจะเดินเข้าข้างหลังมันบ่เขาจะเดินเข้าปุ๊บเขาเดินปั๊บก้าวแรกปุ๊บคุณต้องเหยียบ
ใช่ ใช
ออกเลย
พื้น ออกห่น้าฉากให้ได้
อืม
เหยียบปุ๊บเขาหันหลังปุ๊บคนก็เหยียบปุ๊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 บเขาเข้าวิดฉากเข้าหอดไม้พอดี
อืม
แต่ก่อนมันเป็นไม้กลางมันอยู่กลาง
เป็นสั่นเป็นไม้กลางไหมครับสมัยแต่ก่อน
อ๋อ
เออ
ที่ว่างอยู่หัน
อ่า ก็ต้องหอดหัน
ไม่ไม่มันบ่หลายปานใดคือแต่
แม่นแล้วที่นี่
ครับ
กี้เนาะ
มันก็เลยฝังฝังอยู่ในเ
ความเป็นไปเป็นมาของพระเอกฮอดดี้
เป็นความรู้สึกเนาะ
จ้าของ
ศิลปินผู้ไทยครับ
ก็เลยกลายเป็นมีความมีระเบียบอยู่ในตัวอัตโนมัติเข้าซุมื้อนี้
อื มสุดยอด
เพื่อนก็เป็นคนมีระเบียบอยู่แต่ไป คือส่วนตัวแล้วฮอตดี้จะเป็นคนมีระเบียบ จัดระเบียบเจ้าของนะ คือเพื่อนจะเป็นคนโอเคมากๆเลย อันเด็กน้อยโอเคอ่ะเฮียมาแล้วก็โอเคโอเคจนว่า
แม่น
เอิญเอิญว่าสมบูรณ์เนาะถ้าคนไม่โอเคนี่บางคนเอาตัวไม่สมบูรณ์เลยเอาตัวไม่รอด
ครับผม
ครับ
อ่าหลงทางไปก็มีเนาะบางคนก็หลงทางบางคนก็ อ่า บ่สม เอิญว่าบ่สมหวังเจ้าของที่เดินทางแต่ฮอตดี้สมหวังทุกอย่างทุกประการ
ใครพ่อใครแน่อยู่
อืม อันงงได้บัดนี้
ว่า
แอร์คือมาติดอยู่นี่มันคือโล่ง
อัน
งงงงเด้
ครับ
แนมอยู่เอ้า
เอาสิบิวอิน
ติดแอร์แต่ว่าบ่มีแนวกันว่าติ
เออ
อันนี้สั่งใหม่
บ่
อันนี้คนกับท่วงหลายคนเด้
นั่นแล้ว
เอ้าผมผมงงเลยเอ้า
บ่แม่นแต่คุณการใช้ท่วง
ห้องแอร์ยังอ่านอ่านถึง
นี่แอร์แล้วห้องแอร์ดิ
คือมันเป็นจังซี่
อ่ะ
เฮ็ดได้แล้วปึ๊บบ่ช่วงเดือนพฤษภาเฮ็ดได้แล้วปึ๊บก็ติดแอร์ว่าสิเอากระจกใส่นี้
อืม ครับ
เออ
บ้านนี้เอ๊ะมันคือบ่งาม
เออ
บ้านของคือบ่งามอยากได้หม่องงามๆแล้วเออบ่ใส่กระจกดอกมันเสียบ่แล้ว บ้านนี้ ออกไปลำปึ๊บเนี่ย ใจเขาเจ้ามาอันบิวใหม่เบิดทั้งนองนอน
อ๋อ
โอ้สิ
เป็นรับแขก
ทั้งตัวนี้ทั้งทั้งหน้าหมองรับแขกพอคนเนี่ยมานั่งเล่นนั่งนั่น
โอ้
อ๋อ
ครับ
ก็เลยว่าบ่เฮ็ดอีหยังซะบ่ต้องเฮ็ดดอกกระเบื้องเขาเจ้าก็ปูให้บ่งามก็โอ้เอาเอาไว้จังซี่ล่ะ
วันนี้แอร์ก็จะได้แกะออกอยู่ว่าบัดนี้
บ่บ่บ่แก่ครับก็เอาไว้จังซี่ก็ให้บิวนั่ง
บอ built-in แล้วก็ปิดตรง
อ๋อบิวอินล่ะ
เออ
นี้ค่ะ
บิวบ่
เพื่อเป็นห้องรับแขกห้อง
เออครับ
เพื่อเป็นห้องรับแขก
พระพ่อก็จะง่ายไป
ก็เลยบ่ติดกระจกเสียเลย
อืม
<laughs> เปิดแอร์แน่ฮอน
บิวอินไม่ก็จะได้เป็นห้อง
คนท่วงหลายเด้เอ้าเอเฮ็ดจังได๋ก็ยัง
อัน
ติดหม่องโล่งๆสิ
ผมก็ว่าอยู่เอ้าคือติดแอร์คือมีกระจกอยู่
กระเบื้องออกไปเลยสิ
ตาม
เอา
บ้านเกิดพ่อเลยบ่ครับนี่
อันบ้านเกิดสิอยู่บ้านเกาเรือออกไปนี่สองกิโล
อืม อันนี้เรามาซื้อใหม่
อืม
อันมาอยู่ในตลาดที่แรกเฮ็ดหมอลำอยู่ตลาด
ซื้อ อ๋อ อืมๆๆ
คนก็หนวกหูแหน่ก็เกรงใจไทบ้าน
อ๋อก็เลยออกมาพี้
เลยออกมาซื้ออยู่นี่
ครับ
อืมจักจักไร่ครับนี่
หม้องนี้ ที่แรกก็อ่า ไร่สองไร่
อืม
บัดนี้ก็มาซื้อตรงนี้แล้วก็ไปซื้อฝั่งนั้นแล้วก็ไปซื้อฝั่งพุ่น
อืม
แล้วก็ร้านอาหาร
รู้สึกว่าจะเป็นเจ็ดแปดไร่นี่ครับ
อืม กว้างคักเนาะ
แล้วก็ไปซื้อร้านอาหารทั้งพุ่น
อืม
หมอลำซุมเขาคู่ปอคู่กาอยู่พุ่นเขาเฮ็ดเครื่องทองให้
อืม อ๋ออ๋อครับผม
โดมตัวนี้ว่าเป็นยี่สิบปีแล้วเนาะพ่อเนี่ยฮอดไป
อยู่ร้านอาหาร อ่
พอดีอยู่มี
โดมตั้งแต่รุ่น
า
มีบ่
แรกเลยเนาะครับแม่นบ่
ใช่ครับ
โดดเนี่ย
โดม
ประมาณสิบแปดปีครับ
โอ้
นั่นแหละช่วงพัด
สิบเจ็ด
สิบแปดปี
สิบเจ็ดสิบแปดปี
เจ็ดสิบแปดปีโดมตัวนี้
สมัยก่อนมีโดมก็ถือว่าบ่ธรรมดาเดะเนาะ
เฮ้ย
โอ้
บ่
ครับ
สุดๆแล้วครับ
ธรรมดาแล้วมีโดมสอง
สุดๆแล้ว
มีอยู่มีโดมตอนนั้นก็สิมีของพ่อมีกับไหมไทย
ครับ
เฮ็ดสูสีกัน
นี่
แต่ว่าของพ่อสิก่อนอยู่มั้ง
ของพ่อเฮ็ดแบบบ่ได้คือไหมไทยไหมไทยมันพิลึกโพด
แม่ พิลึกโพด
อันอัน เหล็กแม่
เสา เสาใหญ่ๆแหมเสาบ่แม่นเสาทางด่วน
เหล็กนี่แม่ไปนับเบิ่งประมาณสี่สิบเซน
โอ้
เหล็กอะ
เฮ็ดเฮ็ดคัก
เหล็กอยู่ในเสานั่นหลาย
เพราะว่าเลาเฮ็ดเรือนไปพร้อมแหมเฮ็ดโดมแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเรือนไปพร้อม
แต่ว่ามันมันคงเลยสิ
เฮาบ่กินติพอเฮ็ดแซ่บแซ่บไปกิน
อืม
กิน
กินกินกินเดี๋ยวเรา
มาแม่ปอมแปมล่ะมา
เออ เอาเอานั่งมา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 กินก่อน
มามาครับมา โชเฟอร์มา
เราจั่งคุยกันมา
นี่แหละมันสิกินข้าวแซ่บกันหมู่แฮวฮอดดีอยู่แล้วครับมาบ้านก็
มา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 
มาบ้านหลังเก่าสิกินข้าวแซ่บกันหมู่
เออ กินได้บักล่ะ
มามามากิน
เป็นข้าวได้นี่
เป็นข่าวได้ละ
พอก็พูดกอดกันนี่
โอ้ยเป็นข่าวแล้ว
กอดตาไฮพ่อพอดี
เป็นข้าวเออ
แล้ว
มามาเข้ามา
พ่อก็จำได้ด้วยว่าลูกมีโรคประจำตัวอะไร
แม่นครับแม่นอันนี้บ่ค่อยบ่
ครับ มาเข้ามานั่ง
ได้ว่าผู้ใดฟังนี่
พ่อเอาไป
แม่นครับบ่ค่อยมีผู้ใดฮู้แต่ฮู้
เนาะ บ่เคยมีบ่ได้ฮู้
เออ
ฮู้แค่ว่าเป็นโรคอันเป็นภูมิแพ้ซื่อ
หัวใจเต้น
แต่ว่าอันหัวใจเต้นอันนี้
เอาโชเฟอร์เราไปนั่งพู้น
ครั้งแรกในรอบจักปี
ไอ้มาพี่
ดีแล้ว
เดียวมัน
มา
พี่ครับ
ครั้งแรกในรอบกี่ปี
ขอไปนั่งพู้นก็ได้มา
ก็
อืม
บางช่วงบางใดพอไลฟ์สดก็มาอยู่
ไอ้ไอ้มานั่งนี่ก็ได้
อ๋อ
ไลฟ์สด
พ่ออยู่นะ
มาอยู่มาขึ้นไลฟ์
อ๋อ วันนี้เราก็มาอ่ามาอ่าน มาเล่นมาเล่นนำเยี่ยมยามถามข่าว
ครับ
นะครับ เปิด
ดีใจเด้อมื้อนี้ดีใจแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวนำทั้งช่องของคุณกานต์ชัย
อุ้ยฝากเนื้อฝากตัวเพิ่นว่า
ของทุกช่องนำครับเพราะว่าหนึ่งศิลปินผู้ไทยเนี่ยเฮาบ่มีความรู้ด้านนี้ แล้วก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดมากมายมันสิมีไอ้ตังผู้หนึ่งเฮ็ดที่มาจากสาวน้อยน่ะ
อ๋อใช่ๆครับ
แล้วก็น้องเตย
ไปตัง
อ่าน้องเตยก็เออแม่นเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นแม่แบบแล้วก็มีเด็กน้อยเฮ็ดนำแต่ว่าตัวพ่อวีนี่ก็เฮ็ดเด้แต่บ่รู้จักบ่รู้จักคำว่า
อืม ไม่รู้เทคนิค อ่า
แม่นเอิ้นว่าบ่รู้เทคนิค
เดี๋ยวเดี๋ยวฮอตดีก็สิบอกเทคนิค
ครับก็ว่าอิหยังเนี่ยมันปิดอิหยังมันเปิด
แต่ว่าแต่ว่าชอบพ่ออยู่อย่างหนึ่ง
คลิปนี้ลาไปก่อนครับวันนี้ภาพ
ถือว่าเราเป็นคนที่
บรรยากาศ
ทันยุค
ต้อนรับ
ครับ
กลับบ้าน
เพราะว่าเราเราสิตื่นนำโลกโซเชียล
ก็ให้ความสำคัญ
ตื่นแต่
ใช่ใช่ใช่
ให้ความสำคัญแต่ว่าเขาก็บ่ฮู้มาพยานมา
คือคือเฮาเฮา เราเราสิตื่นในโลกโซเชียลก็เลยว่าโอ้ไปไปยามพอเราเบิ่งกันหน้า
นี่นั่งข้างฮอตก็ได้
อืม
อืมก็ของ
เอา เดี๋ยวจังหน่อยจังมาถามข่าวถามข่าวกันอีก
โอ้
เข้าอ่านกินข่าวก่อน
ครับ
กินข้าวก่อนเอา
ครับผมขอบคุณพ่อวีคร
ขอบคุณครับ ขอับคุณครับ
บ